สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์พื้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีเมษ โดยคำพยากรณ์จะบอกถึงพื้นดวงกำเนิดโดยทั่วไป เช่น ลักษณะนิสัยใจคอ บุคลิก รสนิยม รวมไปถึงพื้นดวงการงาน อาชีพที่เหมาะกับราศี ดวงการเงิน หรือฐานะทางการเงิน สังคม เพื่อนฝูง การคบค้าสมาคมต่างๆ และสุดท้ายในด้านความรัก คู่ครอง ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม สรุปเป็นคำพยากรณ์ดังนี้ ราศีเมษเป็นราศีของผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม มีธาตุกำเนิดประจำราศีคือธาตุไฟ คนที่มีธาตุไฟประจำตัวส่วนใหญ่มักจะมีความเป็นผู้นำสูง เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ไม่ยอมใครง่ายๆ เป็นคนใจร้อน ทำอะไรรวดเร็วว่องไว มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความหยิ่งทรนงอยู่ในตัว มีเครื่องหมายประจำราศีคือ แกะตัวผู้ ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นคนธาตุไฟ เป็นคนมีจิตใจกว้างขวาง รักเพื่อนฝูง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ชอบการผจญภัย แต่ก็มีข้อเสียคือมักโมโหง่าย คนที่เกิดในราศีนี้จะเป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างร้อน บางครั้งฉุนเฉียวง่าย และไม่สามารถจะอดทนอดกลั้นอะไรได้นานๆ เป็นคนตรงไปตรงมา รักใครรักจริง ถ้าถือเป็นเพื่อนแล้ว ชาวราศีเมษจะเป็นเพื่อนที่ดีมาก มีอะไรดีๆ ก็มักจะแบ่งปันให้เพื่อนฝูงอยู่เสมอ ชาวราศีเมษจึงเป็นคนที่น่าคบหาคนหนึ่งเลยทีเดียว คนที่เกิดในราศีเมษในชีวิตมักต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย ชีวิตมีการแข่งขันต่อสู้อยู่ตลอด แต่ก็ไม่ย่อท้อ สามารถฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จ ชาวราศีนี้เป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬา รู้จักแพ้ชนะ รู้จักการให้อภัย ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร เป็นคนจริงใจต่อผู้อื่น ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่รักเกียรติและศักดิ์ศรี หยิ่งทรนง หากตนไม่ใช่ผู้ผิด จะไม่ยอมลงให้แก่ผู้ใด เป็นคนมีความรับผิดชอบ และมีระเบียบวินัยสูง รักษาสัจจะต่อตนเองและผู้อื่น ชอบการแข่งขัน มีภาวะความเป็นผู้นำ กล้าหาญ แต่ก็มักจะใจร้อน มุทะลุดุดัน มีความดื้อรั้นอยู่ในตัวเอง เมื่อโกรธจะไม่ยอมฟังเหตุผลใดๆ ด่วนตัดสินใจด้วยอารมณ์ คิดถึงความต้องการของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ทำอะไรมักจะชอบคิดการใหญ่ เรียกว่าเล็กๆไม่ ใหญ่ๆ ราศีเมษเอาด้วย ดวงการงานของราศีเมษ ชาวราศีเมษชอบทำงานหนัก ดูแลรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตนเองได้อย่างดีเยี่ยม มีความคิดริเริ่ม เป็นที่เคารพรักของบรรดาเพื่อนฝูง บริวาร ลูกน้อง และหัวหน้า มีอำนาจในการปกครอง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือ ไว้วางใจ มีผลงานเป็นที่ชื่นชม ชาวราศีเมษทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อให้ตนเองประสบความสำเร็จ อาชีพที่เหมาะกับชาวราศีเมษคือ รับราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหาร หัวหน้า ผู้นำกลุ่มองค์กร ผู้นำท้องถิ่น นักการเมือง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เกี่ยวข้องกับเหล็ก อาวุธ ของมีคม เป็นต้น ดวงการเงินและรายได้ของราศีเมษ ชาวราศีเมษมักใช้จ่ายเงินเก่ง ตัดสินใจซื้อเร็ว ขาดการยับยั้งชั่งใจ มีความอยากได้อยากมีมากกว่าผู้อื่น กลัวการถูกผู้อื่นดูถูกดูแคลน ชาวราศีนี้จึงต้องสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง ดูดีมีฐานะ เป็นที่ยอมรับในสังคม กลัวการเป็นหนี้เป็นสินที่สุด แต่ก็มักจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากครอบครัว มีทรัพย์สินมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษอย่างใดอย่างหนึ่ง เนื่องจากเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ บ่อยครั้งจึงทำให้ชาวราศีเมษมักประสบปัญหาทางด้านการเงินอยู่เป็นประจำ วิธีแก้ที่ดีคือ เมื่อมีรายได้ ควรแบ่งเงินไปซื้อทรัพย์สินสิ่งของมีค่าแทนเงินสด เช่น ทองคำ บ้านที่ดิน อสังหา จะช่วยให้ฐานะทางการเงินของชาวราศีเมษในอนาคตมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพื่อนมิตรสหายและสังคมของราศีเมษ บุคคลที่เกิดในราศีเมษมักจะต้องติดต่อสื่อสารกับวงสังคมเพื่อนฝูงอยู่เสมอมิได้ขาด เป็นคนใจกว้างกับเพื่อนฝูง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง เขาและเธอมักจะให้เพื่อนหยิบยืมเงินอยู่เป็นประจำ ชาวราศีเมษจึงเป็นที่รู้จักกันในหมู่เพื่อนฝูงว่าเขาเป็นคนที่ใจใหญ่ มีน้ำใจกล้าได้กล้าเสีย ชาวราศีนี้ควรระวังการถูกกู้ยืมเงินจากเพื่อนฝูงให้ดีๆ และควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนให้ใครหยิบยืมเงิน มิฉะนั้นอาจเกิดเรื่องเกิดราว เกิดเป็นคดีความในภายหลัง ดวงความรักคู่ครองของราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งในเรื่องความรัก หากยังไม่เจอคนที่ใช่ เขาและเธอจะเสาะแสวงหาความรักในรูปแบบต่างๆอยู่ตลอดเวลา ชาวราศีเมษเป็นคนที่เปิดเผยในเรื่องความรัก และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อทำให้คนรักพอใจ หากใครที่คบกับชาวราศีเมษและคุณไม่สามารถทำให้เขาเชื่อใจได้ เขาจะระแวงและคอยกันท่าหรือตามหึงหวงคุณอยู่ตลอดเวลา ลึกๆแล้วชาวราศีเมษกลัวการถูกทรยศหักหลังเป็นที่สุด เขาและเธอจึงต้องคบหาดูใจกับคนรักนานๆ เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถครองคู่อยู่กันไปได้ตลอดชีวิต ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์และมั่นคงในความรัก แต่ก็มักจะมีปัญหากับคนรักได้ง่าย เนื่องจากเขาและเธอไม่ใช่คนโรแมนติก เอาใจใครไม่ค่อยเป็น เป็นคนตรงไปตรงมา ซื่อตรงกับความรู้สึกของตนเอง คิดอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้น ไม่ค่อยจะมีจริตมารยา คนที่จะคบกับชาวราศีเมษได้ดี จึงต้องเป็นคนที่พร้อมจะแสดงออกถึงความจริงใจให้เขาเห็น ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแอบแฝง และถ้าชาวราศีเมษตกลงปรงใจกับใครแล้วล่ะก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ ขอจบคำทำนายพื้นดวงชะตาในราศีเมษแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ